สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ เจดราม่า
plus
plus
พี่สาว
น้องสาว ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงโคมัตสึ นานะกันไปแล้วหลายคนก็แบบ request ต่อมาเลยว่าอยากให้เป็นผู้ชายคนนี้ค่ะแน่นอนเราก็จัดมาให้นะคะ คนนี้ค่ะเป็นคนที่ไม่ว่าบทไหนๆเนี่ยเขาก็เล่นได้ เรียกว่าแบบเป็นดาราเจ้าบทบาทคนหนึ่งเลย
อืม
และที่สำคัญนะคะ บทของเขาแต่ละอันเนี่ยจะแบบจ้างร้อยเล่นล้าน เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์
อืม
แล้วเขาก็สามารถเล่นได้แบบปังๆหลายเรื่องเลยนะก็คือแบบมีแต่แบบผลงานดีๆออกมามากมายเลย เขาคนนั้นก็คือสุดะ มาซากินั่นเองค่ะ
สุดะ สุดะ มาซากิเกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1993 บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดโอซาก้า ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วสุดะ มาซากิเนี่ยเป็นแค่ชื่อในวงการ ไม่ใช่ชื่อจริงของเขา
ตายแล้ว
ชื่อจริงของเขาก็คือ ซุโกไทโช คือจริงๆชื่อไทโชเนี่ยก็เป็นชื่อที่จำง่ายนะ คนญี่ปุ่นอ่านออก แต่ว่าที่ยากคือนามสกุลเขา นามสกุลซุโกเนี่ย คือนามสกุลเนี้ยอ่านยาก เพราะว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่มีประชากรประมาณ100 ล้านกว่าคนเนี่ย มีคนนามสกุลเนี้ยแค่ประมาณ 4,700 คนเท่านั้น
โอ
คือถือว่าเป็นนามสกุลที่หายากมากๆ
้
ก็เลยแบบคนก็เลยอ่านไม่ค่อยออกกัน ทางต้นสังกัดเนี่ยเขาก็เลยแบบเปลี่ยนชื่อดีกว่า ให้คนจำง่ายขึ้น
อ้าว
เขาก็เลยแบบไปเอาชื่อให้หมอดูดู
โอ้สายโม
ก็ได้ชื่อมา10ชื่อ แล้วก็ไปให้สุดาเลือกว่าจะเอาชื่อไหนดี เหมือนเขามองในกระดาษอะใน10ชื่อเนี้ย ชื่อสุดามาซากิอะก็เปล่งแสงขึ้นมา
โอ้ยเวอร์มาก
เขาก็เลยแบบเอาชื่อเนี้ยแหละสุดามาซากิ
นี
ก็เลยกลายเป็นชื่อสุดามาซากิจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
่ ทางด้านครอบครัวนะคะ ครอบครัวสุดะก็มี5คนด้วยกัน ก็คือมีพ่อ มีแม่ มีเขาใช่ไหม แล้วก็มีน้องชายอีก2คน ก็คือสุดะเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตเลย พ่อของสุดะเนี่ยเรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโตนะ
อืม
เป็นคนเก่งด้วย ชื่อสุโกอาราตะนะคะ ก็เป็นประธานบริษัท sugo.jp ไป search เอาได้นะคะ <laughs> มีเว็บไซต์อะไรเรียบร้อยเลย คือในวิกิพีเดียเนี่ยเขาบอกว่า คุณพ่อของสุดะเนี่ยเป็นทั้งที่ปรึกษาวิทยากร เป็นนักเขียน
อืม
เป็นแบบคนที่ออกรายการทีวีต่างๆมากมาย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะพ่อของสุดะบอกว่าอยากให้สุดะเรียนมหาลัยให้จบก่อนแล้วค่อยไปเป็นนักแสดง
อืม
แต่ว่าคือสุดะก็เรียนจบม.6 ปุ๊บแล้วก็ไปเป็นนักแสดงเลย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขาก็ภูมิใจตัวลูกแหละที่สามารถมีชื่อเสียงแล้วก็ดูแลตัวเองได้ เนี่ยก็ยังเป็นรูปที่คุณพ่อเนี่ยไปถ่ายรูปกับโปสเตอร์ของลูกเลยก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่รักกันดีมาก
ส่วนน้องชายสุดะเนี่ยก็คือมี2คนใช่ไหมน้องชายคนกลางเนี่ยชื่อว่าเคนโตะส่วนน้องชายคนเล็กอะชื่อว่าอารากิ ชื่อคล้ายๆคุณพ่อเนาะ
เมื่อกี้ชื่ออาราตะนี่ชื่ออารากิ
อันนี้ชื่ออารากิ คือสุดาเคยไปออกรายการแล้วก็เอารูปน้องชายให้ดูแบบเป็นน้องชายตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ทางรายการก็บอกว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตขึ้นอ่ะ น้องชายคนเล็กอ่ะอารากิอ่ะ คือหน้าเหมือนสุดะอย่างกับฝาแฝดอ่ะ
เออ
คือสามารถเอาไปเล่นเป็นหนังฝาแฝดกันได้เลยนะ
จริงเหมือนมากแบบหน้าด้านข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้องชายคนเล็กเนี่ยก็มี Twitter ด้วยก็สามารถไปติดตามน้องชายได้เหมือนกัน
มาถึงชีวิตวัยเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังตั้งแต่อนุบาลยันจบม.ปลายเลย คือในเว็บญี่ปุ่นละเอียดมากไง เป็นพวกเผือกเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ชอบอยากรู้อยากเห็นไปทั่ว ตอนอนุบาลเนี่ย สุดาบอกว่าตัวเองอ่ะชอบรังผึ้งมาก
รังผึ้ง
รังผึ้งที่เป็นรังผึ้งจริงๆ
คือผึ้งจริง
ผึ้งจริงๆ ด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่รู้นะคะ เขาชอบไปตีรังผึ้งที่สวนสาธารณะแถวบ้าน
ๆฮะ เราไม่โดนผึ้งต่อยอ่ะ
เขาบอกไม่โดน
อะไรเนี่ย
คือแบบชอบไปตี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 แล้ววิ่งไปด้วยนะ ตีวิ่งวิ่ง แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ อันเนี้ยตัวเองจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าแม่มาเล่าให้ฟังอีกที
เออ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักจูบตัวยงประจำโรงเรียนอนุบาลเลย
อนุบาลนะแค่อนุบาลเองนะ
คือเหมือนแบบแค่เพื่อนผู้หญิงอ่ะเดินลงจากเวทีที่แบบแสดงกันเสร็จอ่ะ สุดาก็แบบไปจูบเพื่อน
อะไรเนี่ย
แล้วก็ไปจูบเขาไปทั่วเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ คือแบบเป็นเด็กอย่างนี้ ส่วนตอนประถมนะคะ ก็อันนี้ไม่มีวีรกรรมอะไรมาก อันนี้สุดาเคยไปพูดในรายการ VS Arashi ที่แบบมันจะมีแข่งเตะบอลอะเคยดูป่ะ
อืม เออเออ
เตะบอลลูกใหญ่ๆให้ไปโดนไอ้กระป๋องใหญ่ๆอะ
เออ
สุดาก็บอกว่าเนี่ยตอนประถม ตั้งแต่ประถมเนี่ยผมอยู่ชมรมฟุตบอล เพราะฉะนั้นผมจะทำ
อืม
perfect kick ได้แน่นอน
อ่า
แสดงว่าตอนประถมเขาอยู่ชมรมฟุตบอลนั่นเอง แล้วในรายการเนี่ยเขาก็สามารถทำ perfect kick ได้แบบติดต่อกันด้วยนะ
โอ้โห
ก็สมกับที่โมไว้
สมแล้วเออ
ได้อยู่
ส่วนตอนมต้นเนี่ยสุดะก็แบบหล่อใสน่ารักมาก
เอาดีดูจากรูปแล
ดูรูปดิ เออ้ก็คือแบบมีแมวมองมาแบบทาบทามไปเข้าวงการด้วยนะแต่ว่าแบบไปออดิชั่นอะไม่ผ่านเลย
ว ไว้ อ้าว
อย่างเช่นตอนปี2007เนี่ยก็มีค่ายอามิวอ่ะเป็นค่ายดารายักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยมาทาบทามสุดะไปออดิชั่น
อู้
เหมือนเป็นงานครบรอบอามิว30ปีประมาณนั้นอ่ะ
อืม
ก็คือมีผู้สมัครประมาณ65,000คนอะ
อ๋อ
สุดะก็สามารถเข้าไปถึงรอบ31คนสุดท้ายได้นะแต่ว่าสุดท้ายก็ตก้รอบไปอย่างน่าเสียดาย
โอ มันก็คงไม่ใช่จังหวะเนอะ
ตอนมปลายเนี่ยตอนแรกสุดะก็สอบเข้าโรงเรียนอิเคดะ High School ที่อยู่ในจังหวัดโอซาก้านั่นแหละคือโรงเรียนเนี้ยจะเป็นโรงเรียนที่หัวกะทิรวบรวมเด็กเก่งมาหมดเลยความฝันของสุดะก็คืออยากจะเข้ามหาวิทยาลัยวาเซดะเพราะว่าอยากจะเป็นครูสอนคณิตศาสตร์
โอ้แสดงว่าเก่งเลขนะเนี่ย
แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยก็มีชมรมอเมริกันฟุตบอลด้วยแล้วสุดะก็เข้าชมรมนี้ด้วยเหมือนกัน
อุ้ยภาพอย่างเท่
ส่วนเนี้ยเป็นรูปที่สุดะกลับไปโรงเรียนแล้วก็ไปถ่ายรูปกับป้ายหน้าโรงเรียนด้วยคือหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับแบบเข้าไปถ่ายรูปตามเขาหมดเลย
แต่สุดท้ายค่ะสุดาก็เรียนที่โอซาก้าเนี่ยได้แค่ปีเดียวนะ ในปี 2008 เนี่ยเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โตเกียวมาคนเดียวด้วย
อืม
ถือว่ากล้ามาก ก็คือได้มาเรียนที่โรงเรียนเมกุโระนิปปอน University High School ที่โตเกียวนี่เอง
อืม
เพราะว่าเขาได้เข้าร่วมการประกวดจูนนซูเปอร์บอยคอนเทสครั้งที่ 21
อืม
แล้วก็ติดผ่านเข้ารอบ 12 คนสุดท้ายคือสุดท้ายอ่ะเขาก็ไม่ได้รางวัลแบบที่
โอ้
1 หรือชนะอะไรนะ แต่ว่าได้เซ็นสัญญากับค่าย Top Coach
อืม
ก็คือเป็นค่ายที่แบบเขาอยู่จนถึงทุกวันเนี้ย ชีวิตในวัยม.ปลายของสุดะเนี่ยเขาบอกว่ามีสาวๆมาเรียกเขาว่าเจ้าชายด้วยแบบโอจิอย่างนู้นอย่างนี้
โอ้โห
แต่คือที่แยกก็คือเหมือนแบบสาวๆพวกนั้นอ่ะแอบถือมือถือแล้วก็ตามถ่ายตาม stalk เขาอ่ะมันก็เลยทำให้สุดะกลัวขึ้นมา
โอ้โห
ก็เลยแบบ ถอยห่างกับเพื่อนผู้หญิง
อืม
แล้วก็จบลงที่ไปกินพาเฟ่กับเพื่อนผู้ชายกันหลังเลิกเรียนเป็นประจำ <laughs> ตรงนี้ขอเล่าเพิ่มนิดนึงละกัน คืออ่านมาแล้วชอบมาก เกี่ยวกับเรื่องน้องชายกับสุดะ คือแบบเป็นครอบครัวที่รักกันดีมากเลยอะ
อืม
น้องชายคนรองของสุดะก็คือเคนโตะใช่ไหม ตอนที่เขาแบบมาเรียนมหาลัยในโตเกียวอะ เขาก็เลยแบบย้ายมาอยู่กับสุดะด้วยกันสองพี่น้อง
อืม
แล้วน้องชายอะก็เหมือนช่วยสุดะทำงานบ้านทำนู่นทำนี่แหละ แต่ว่าทำอาหารไม่เป็น
อืม
แล้ววันหนึ่งอะน้องอะเห็นสุดะทำแบบถ่ายงานกลับมาที่บ้าน แต่ว่ามานั่งกินแบบโซบะครับอะไรเงี้ย น้องก็เห็นแล้วแบบอุ๊ยน่าสงสารจังเลยอย่างเงี้ย น้องก็เลยลงทุนกลับบ้านเกิดไปโอซาก้าเพื่อให้แม่สอนทำอาหารให้
โอ้
เพื่อกลับมาทำให้พี่ชายกิน
โห
แบบน่ารักมากอ่ะ เหมือนตอนเนี้ยกลับไปบ้านเกิดที่ไรแล้วแบบไปเจอน้อง แล้วก็เจอแฟนน้องอ่ะ แล้วก็แบบรู้สึกอิจฉาแฟนน้องชายตัวเอง เพราะว่าทำไมได้ผู้ชายที่ทำอาหารเป็นดูแลดีแบบได้คนดีๆไปอย่างน้องชายตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ล่าสุดตอนวันเกิดของสุดะตอนปี 2021 เนี่ยเขาก็ฉลองวันเกิดกันในครอบครัวก็มีพ่อแม่แล้วก็น้องชาย2คนใช่ไหมแม่ก็เป็นคนทำอาหารให้แล้วระหว่างกินข้าวกันอยู่เนี่ยน้องชายก็บอกว่ามีของขวัญจะให้ด้วย
โอ
คือปกติ้อะสุดาก็บอกว่าน้องอะไม่ค่อยได้ให้ของอะไรหรอกมีแต่เขาว่าให้น้องใช่ไหมคือพอครั้งเนี้ยน้องมีของจะให้เขาก็แบบเอ้ยอะไรดีใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อ่า
ปรากฏว่าน้องก็แบบร้องเพลงให้ฟังเป็นเพลงที่เขาแต่งเองด้วยคือเป็นเพลงแบบอัตชีวประวัติของสุดา
อ๋อ
คือเริ่มตั้งแต่แบบเป็นเหมือนชื่อหนังที่เขาแสดงมาตั้งแต่คาเมนไรเดอร์ไล่มาเรื่อยๆอ่ะเป็นเพลงอย่างนั้นอ่ะ
อ่า โอ
สุดาฟังแล้วก็แบบรู้สึกแบบโอ้ตื้นตันใจคือเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาคงร้องไห้ไปแล้วแต่อันนี้เขาก็ต้องแบบอึบไว้อ่ะเพราะว่าเป็นพี่ชายคนโตไงต้องแบบเก๊กๆหน่อยอะไรอย่างงี้
้ <laughs> อ่า
ส่วนน้องชายคนเล็กเนี่ยเขาก็บอกว่ามีของขวัญจะให้เหมือนกัน
อืม
คือน้องชายคนเล็กอ่ะเขาทำงานอยู่ในร้านเสื้อผ้ามือสอง
อืม
ซึ่งถ้าแบบแฟนคลับสุดาจะรู้กันว่าสุดาชอบเสื้อแบบเสื้อตัวเก่าเสื้อแบบมือสองอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยน้องชายก็เลยเอาเสื้อมาให้แล้วเป็นเสื้อแบบตัวโคร่งๆที่แบบสุดาชอบมากก็คือเรียกว่าน้องชายรู้ใจมากเลยเออ
อ่า อ๋อ เออน่ารักอ่ะ มาพูดถึงผลงานด้านการแสดงบ้างดีกว่า คือสุดะเนี่ยเรียกได้ว่าผลงานเยอะมาก
มาก
ตั้งแต่แบบอดีตยันปัจจุบันและอนาคต <laughs> เรียกได้ว่ายังมีอยู่ให้เราแบบติดตามได้เรื่อยๆนะคะ
เออ
แต่ว่าเรื่องแรกเลยที่เขาได้เดบิวต์ตัวเองเนี่ยก็คือ คาเมนไรเดอร์ดับเบิลนั่นเองในบทฟิลิป
อืม
เด็กหนุ่มสุดฉลาด เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยนักสืบที่แสดงโดยคิริยามะเรน
อืม
และเวลาแปลงร่างเนี่ยเขาก็จะเอาไกอา memory ของแต่ละคนเนี่ยมาเสียบลงในเข็มขัด จากยืนเท่ๆรอๆอยู่ก็จะสลบล้มพับไปเลย แต่ว่าพอสลบไปเนี่ยก็เหมือนแบบกลายไปเป็นมันสมองของตัวคาเมนไรเดอร์แน่แหละ แล้วเหตุผลที่สุดะได้รับเลือกอย่างเป็นเอกฉันท์เรียกได้ว่าเอกฉันท์เลยนะ คือกรรมการทุกคนอ่ะตัดสินให้เขาอ่ะมารับบทเป็นฟิลิปเนี่ย เพราะว่าทุกคนอ่ะเห็นตรงกันว่าสุดะภายนอกอ่ะเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบเป็นเด็กใสๆธรรมดา แต่ว่าในสมองเขาอ่ะเหมือนแบบมีความรู้มากมายก่ายกองอยู่ในหัวเลย
อืมส่วนผลงานละครเด่นๆ เช่น ซันจูโกไซโนะโคโคเซ ชินิกามิคุง ทามิโอ จิมินิซุโกย โทโดเมะโนคิส ดีลี่ ซันเนนเอกุมิ MIU 404 คอนโตกะฮาจิมารุ
ส่วนหนังนะคะก็จะมีเรื่องโคโคเดบิวต์คุราเกะฮิเมะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสุดาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้แต่งหญิงค่ะ
สวยเลยจ้า
สวยมาก แต่ว่าก่อนจะถ่ายทำได้เนี่ยต้องลดน้ำหนัก 10 โลเลยอะเพื่อ
โอ้โห
มารับบทนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องอันซาสึเคียวชิสึพิงโตเกรเดดโนตไลท์อัพเดอะนิวเวิลด์โอโบเรรุไนฟุคิเซคิเทจิโนคุนิกินทามะโทนาริโนไคบุสึคุง Ito ฮานาทาบะมิไตนะโคโยชิตะคาแรคเตอร์คิว
หลายคนอ่ะก็บอกว่าไม่คิดมาก่อนเลยว่าสุดะจะมาไกลได้ขนาดนี้ จากหนุ่มน้อยหน้าหวานในบทฟิลิปในวันนั้น กลายมาเป็นหนุ่มเซอร์ในวันนี้ โอ้โห แถมผลงานเขายังมีมากมายแซงชาวบ้านเขาอีก คือสุดะเคยให้สัมภาษณ์ว่าจุดแข็งของตัวเขาเองอ่ะก็คือเป็นผู้ชายที่สูง 176 เซนกรุ๊ปเลือด A ถนัดมือขวา เป็นพี่ชายคนโต หน้าไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็การกันคิ้วของเขาเนี่ยทำให้สามารถเปลี่ยนลุคไปได้เรื่อยๆ ก็คือเรียกรวมๆแล้วว่าเป็นผู้ชายธรรมดา
ธรรมดายังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ คืออย่างกรุ๊ปเลือด A เนี่ยเขาบอกว่าประชากรญี่ปุ่นส่วนมากประมาณ 40%ก็คือมีกรุ๊ปเลือด A นั่นแหละ ก็เลยแบบดูเป็นคนธรรมดาแบบคนทั่วๆไปที่ใครๆก็กรุ๊ปเลือด A อะไรอย่างเงี้ย
จะเคลมว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา
แต่มันไม่ใช่
ไม่ธรรมดานะผู้ชายคนนี้นะ
ดังนั้นความธรรมดาที่เขาบอกเนี่ยมันก็เลยอาจจะสามารถทำให้เล่นได้ทุกบทบาทนั่นเอง
นอกจากผลงานการแสดงนะคะสุดาก็ได้เดบิวต์เป็นนักร้องด้วยเหมือนกันโอ้โหเรียกได้ว่ามีความสามารถหลากหลายด้านมาก
ทำได้ทุกอย่างจริงๆ
การเป็นนักร้องของเขาเนี่ยเริ่มจากอะไรใช่ไหมคือจริงๆแล้วสุดาเนี่ยสามารถเล่นดนตรีได้ทั้งเปียโนกีตาร์อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็คือเหมือนฝึกเล่นเพื่อไปแสดงละครอะแบบเพื่อไปให้เข้าบทบาทต่างๆได้แต่ว่ามันก็กลายเป็นสิ่งที่สุดาคิดว่าอยากจะเล่นต่อไปอยากเป็นงานอดิเรกของตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม เอาไปต่อยอดอะไรแบบนี้
แล้วเสร็จแล้วค่ะสุดาก็ได้รับเลือกให้ไปแสดงในโฆษณา AU Blue Challenge ก็คือแบบเป็นเหมือนแบบเชียร์ฟุตบอลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วในโฆษณานี้เองสุดาก็ได้ร้องเพลงประกอบด้วย
โอ้
มันก็ทำให้คนอ่ะเหมือนเห็นว่าสุดาก็ร้องเพลงได้นี่นาแบบร้องได้ดีด้วย
อืม
日本の風に背中を押されて。
จากนั้นค่ะในปี 2017 ก็มีหนังเรื่องคิเซคิที่สุดะได้เล่นเนาะก็เป็นประวัติเกี่ยวกับวงกรีนก็คือเป็นวงคุณหมอฟันที่ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาเนาะพอได้เล่นเรื่องนี้เขาก็ได้ตั้งวงจริงๆด้วยนะก็คือกรีนบอยที่ประกอบด้วยสุดะ
อืม
มาซากิโยโกฮาม่าริวเซ
อืม
นาริตะเรียวซูกิโนะโยสุเกะ
โอ้โห
แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอเล่นหนังจบก็แยกย้ายนะคือเขาได้เดบิวต์ซิงเกิลจริงๆด้วยอะแล้วนอกจากนี้ก็มีไปเปิดไลฟ์ให้กรีนจริงๆด้วยที่ไซตามะอารีนา
อืม
แล้วนอกจากนี้ก็มีไปรายการเพลงต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วย
จากนั้นในปีเดียวกันเนี่ยสุดะก็ได้เดบิวต์เป็นนักร้องเดี่ยวด้วย เพลงแรกก็คือเพลงมิตะโคโตโมไนเคชิกิก็คือเป็นเพลงประกอบโฆษณา AU อันนั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็คือออกผลงานต่างๆออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็มีร้องเพลงประกอบหนังแอนิเมชันด้วย อย่างเช่นเรื่องโดราเอมอนที่เข้าไทยด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีไปลอง cover ไป featuring กับคนอื่นอีกมากมายเลย ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นดาวรุ่งทางด้านการร้องเพลงอีกด้วย
ส่วนในด้านความรักนะคะก็อย่างที่รู้กันก็คือกำลังคบกับโคมัตสึนานะจังอยู่นะซึ่งเราก็ได้เล่าทุกอย่างไปแล้วนะคะในของคลิปนานะก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ
มาเล่าถึงวีรกรรมสุดาบ้างดีกว่า คือเกือบทุกปีแหละสุดาจะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลการแสดงต่างๆ อย่างเช่นในงาน Japan Academy Film Prize แล้วก่อนที่เขาจะไปงานเนี้ย เขาจะไปพูดในรายการวิทยุให้แฟนๆเนี่ย request มาว่าอยากให้เขาทำอะไรในงานนั้น
อืม
ก็คือเป็น feel แบบให้สุดาทำท่าอะไรเนียนๆอะแล้วให้กล้องจับได้อะแล้วคือสมมติว่าถ้ากล้องจับแล้วคนเห็นนะเขาจะไป
เออ
cap รูปลงทวิตเตอร์แล้วก็อวยยศสุดาว่าแบบเฮ้ยนายเจ๋งว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ทำอะไรบ้างเนี่ย
แต่คือท่ามันไม่ใช่ท่าเท่ๆนะ จะเป็นท่าที่แบบแปลกๆอะอย่างเช่นในปี 2018อะเป็นท่าเช็ดจมูก
เออ
最優秀主演男優賞を受賞した菅田将暉さんが見せた鼻に手を当てる。
ส่วนปี 2019 เนี่ยก็ airtime น้อยก็เลยไม่มีภาพนะ
อืม
พอมาปี 2020 เนี่ยก็มีโจทย์เป็นโทบี้แม็กไกวก็คือเป็นดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วสุดะก็เลยแบบไปพูดแบบขมุกขมิบอะในบนเวทีตอนที่แบบจับชื่อเข้าชิง 5 คนสุดท้าย แล้วก็ในปี 2021 เนี่ยก็มี request จากแฟนๆ ว่าเป็นโจทย์ โฟรโดในเรื่อง The Lord of the Ring
อืม
ก็เลยจะเห็นสุดะใส่แหวนอยู่ในงานด้วย
อ่า
เป็นแหวนสีทองเนอะก็คือไม่ใช่สัญญาอะไรกับนานะหรอก เป็นโจทย์ที่แฟนคลับเขา request มา
เออ
คือที่มาของแหวนเนี่ย คือสุดะก็ไปขอให้สไตลิสต์ช่วยหาแหวนมาให้หน่อย2วง
เออ
ก็อันนึงก็เป็นของแบรนด์เนมอะอีกอันนึงเป็นของตัวสไตลิสต์เอง ซึ่งจริงๆอะแหวนนั้นอะเป็นแหวนแต่งงานของสไตลิสต์ ที่หย่าแล้วด้วยนะ
เอา
คือสุดาก็บอกว่าพอรู้ว่าเป็นแหวนแต่งงานที่หย่าแล้วเขาก็รู้สึกผิดที่แบบต้องแบบให้เขาไปค้นหาแหวนอะไรอย่างงี้มาให้ ข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลบางอย่างเกี่ยวกับสุดะ มาสกิไทยแฟนด้วยนะคะ
วีรกรรมต่อมาค่ะเป็นวีรกรรมที่ทุกคนก็อาจจะได้รู้แล้วเนาะคือสุดาบอกว่าเขามีปัญหากับส้วมที่บ้านค่ะก็คือส้วมตัน น้ำไม่ไหล เพราะว่าเขาเอาถ้วยที่ใส่ปัสสาวะสำหรับตรวจสุขภาพอะไปทิ้งลงไปในโถส้วม
เอ้า
ใครให้ทิ้งเนี่ยถามจริงนั่นแหละเขาก็เลยแบบอ้าวทำไงล่ะ
เออ
ก็เลยเรียกช่างมา ช่างก็แบบมาดู แล้วก็บอกว่าโอ้นี่ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย เอาลงไปได้ไง
เออทิ้งไปได้ไงอะ
แล้วจู่ๆช่างก็หยิบเลื่อยขึ้นมา แล้วก็เลื่อย เลื่อย เลื่อย
เลยซ่วมออก
จนแบบ เลื่อยจนโถส้วมหลุดโพะออกมา แล้วสุดาก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้ผมตกใจมากนะที่แบบเห็นส้วมบ้านตัวเองหลุดโพะออกมา กว่าจะซ่อมได้ก็คือใช้เวลากว่า2ชั่วโมงอะจนน้ำไหล สุดาบอกว่าเนี่ยดีใจมากอยากจะแบบกระโดดกอดช่างเลย
อืม
แต่พอเจอบิลค่าซ่อมอันเนี้ยถึงกับช็อก
เท่าไหร่
270,000 เยน 80,000 กว่าบาทอะ
ค่าเปลี่ยนส้วม
ค่าเป็นส้วม คือสุดาก็บอกว่าเอาจริงอะก็ไม่รู้จะโกรธใคร ก็ควรจะโกรธตัวเองสินะ ที่แบบไปทิ้งลงไปอย่างนั้น
เออ
แล้วก็เหมือนมีคนคอมเมนต์ขึ้นมาบอกว่า เนี่ยฉันลองไปหาดูนะคะ เงิน 270,000 เยนเนี่ย สามารถเอาไปเที่ยวบาหลีได้ตั้ง 5 วัน 4 คืนเลยนะคะ
โอ้โห
สุดาก็แบบ ฮะ จริงเหรอ บาหลีเลยเหรอ คือสุดาบอกว่าจริงๆแล้วอะก่อนที่เขาจะเรียกช่างมาเขาก็หาในเน็ตแล้วนะว่าค่าซ่อมมันประมาณเท่าไหร่
อืม
มันก็อยู่ประมาณแบบ 20,000 30,000 เยนเท่านั้นเองอะ
อืม
แต่พอมาซ่อมจริงอะทำไมมันแพงกว่าเดิม9เท่าอะ
นั่นสิ
โดนหลอกปะเนี่ย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบเพื่อนนักแสดงก็คือนากาโนะไทกะเนี่ย ตั้งแต่เขาคบกับสุดะมา10กว่าปีเนี่ย เขาไม่เคยมีวันไหนเลยที่เห็นสุดะเนี่ยบ้านสะอาด คือรกตลอดแบบไม่ว่าจะย้ายไปกี่บ้านด้วยนะ ไม่ว่าจะย้ายไปบ้านนู้นบ้านนี้
อืม
เปลี่ยนรูปแบบบ้านเปลี่ยนอะไรไง ของข้างในก็รกเหมือนเดิม
บ้านก็รก
ก็คือแก้ไม่ได้บ้านก็รกส้วมก็ตัน อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือสุดามีปัญหากับหนวดตัวเอง
โอ้ มีปัญหากับทุกอย่างเลย
เออคือเขาให้สัมภาษณ์ในรายการชาเบคุริ007นะคือเขาอะบอกว่าหนวดอะพยายามไว้
เออ
คือหนวดมันก็ปกติต้องขึ้นแบบอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
คือหนวดเขาว่าขึ้นแค่ตรงเนี้ยอะเนี่ยดูจากรูป
ทำไมอ่ะ ทำไมอันเนี้ย
คือตรงกลางอะไม่ยอมขึ้นคือเขาก็บอกว่าเนี่ยรอมา1วัน2วัน3วันตรงกลางไม่ขึ้นเลยอะคือขึ้นแค่ตรงเนี้ยแล้วมันก็ยิ่งแบบงอกมาเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นหนวดแมวอะ <laughs> แบบอะไรเนี่ยคือเขาว่าตั้งใจว่าอยากจะไว้หนวดให้เหมือนคุณยามาดาทาคายุกิแบบโหหนวดเฟอร์แบบเท่ๆแบบเข้มๆหน่อยอะไรอย่างงี้ไม่ได้
เออ เซอร์เซอร์
ก็ได้เป็นหนวดจิ๋มเล็กๆอย่างนี้
เออแต่เหมือนเขาก็ยังพยายามที่จะไว้ต่อไปเนาะ
<laughs> ใช่
สู้ๆนะ สุดท้ายนะคะ ขอฝากช่องทางการติดตามของสุดะนะคะ ก็คือ Twitter @sudaofficial ก็คือในนั้นนะส่วนมากก็จะเป็นลงภาพแล้วก็อัปเดตผลงานต่างๆ ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
อืม อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครั้งหน้าอยากให้เราพูดถึงคนไหนอยากให้เรากล่าวถึงใครอยากให้เราเผือกเรื่องใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ
お願いします
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
大好き。